คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับในงวดวันที่ 27 กันยายน พ.ศ. 2564 นะครับกับเลขธูปปู่นะครับศรีสุทโธนาคราชนะครับ ก็ได้มี FC พี่น้องนะครับได้มีความโชคดีนะครับแนวทางของลาวพัฒนานะครับในงวดวันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมานะครับ เลขธูปหวยลาวพัฒนางวดที่แล้วนะครับผมแนวทางออก 029 นะครับ 415 นะครับ เลขธูปปู่ศรีสุทโธออก 02 นะครับ 202 นะครับก็ได้มี FC พี่น้องนะครับบางท่านโชคดีนะครับของลาวพัฒนาจะเอา 02 นะครับเป็นเกณฑ์ล่างนะครับก็ได้คอมเมนต์มานะครับผม ทางไลน์นะครับว่าให้จุดขอโชคปู่อนันตนาคราชนะครับต่องวดให้ดูหน่อยนะครับแอดมินก็จะมาจุดขอโชคขอลาภปู่อนันตนาคราชนะครับให้ FC พี่น้องได้รับชมนะครับ ครับผมก็มาลุ้นไปด้วยกันนะครับแอดมินก็จะจุดขอโชคเลยนะครับผม ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปเหรียญปู่ศรีสุทโธนาคราชนะครับผม ปู่ที่แอดมินได้มานะครับจากอุดรธานีนะครับ ครับผมก็อาจจะมีเสียงฝนนิดหน่อยนะครับก็กราบขอโทษขออภัยนะครับผมฝนตกทั้งวันเลยนะครับ ครับผมก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับขอโชคขอลาภตัวเลขแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับกับปู่อนันตนาคราชนะครับผมปู่ศรีสุทโธนาคราชนะครับผม ก็มีนะโมสามจบนะครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กายวาจา จิตตังอหังวันทา นาคาพญานาคปู่ศรีสุทโธนาคราชวิสุจิเทวาปูเชมิ สาธุ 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 ขอบุญบารมีปู่ศรีสุทโธนาคราชถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอจงบันดลบันดาลในเลขธูปที่จุดมาในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนา ในงวดวันที่ 27 กันยายน พ.ศ.
2564 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชม มีโชค มีลาภกับเลขธูปปู่ศรีสุทโธนาคราช ต่องวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ครับผมก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ ก็อาจจะมีเสียงฝนนิดนึงนะครับ ผมแอดมินก็กราบขอโทษขออภัยนะครับ ฝนตกนะครับ ครับผมแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับ ให้ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับ ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับผม ครับผมก็สุดแล้วนะครับสำหรับเลขปู่ศรีสุทโธนาคราชนะครับก็ขอบุญบารมีปู่ศรีสุทโธนาคราชถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลให้เลขธูปที่ออกมาในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนา ในงวดวันที่ 27 กันยายน พ.ศ. 2564 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชม มีโชคมีลาภกับเลขธูปปู่ศรีสุทโธต่องวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ครับผมเลขธูปปู่ศรีสุทโธก็สุดแล้วนะครับสำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนนะครับก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับ เผื่อเพื่อนๆมีโชคมีลาภด้วยนะครับสำหรับ แอดมินเห็นนะครับก็จะคอมเมนต์ทิ้งไว้ท้ายคลิปนะครับเผื่อมีโชคมีลาภกับแอดมินก็เข้าไปดูได้นะครับผมเพราะความเห็นก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับ ครับผมสำหรับ FC พี่น้องนะครับที่ชื่นชอบแนวทางนะครับเลขธูปปู่ศรีสุทโธนาคราชนะครับก่อนจะออกไปแอดมินก็ฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามแอดมินด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับจะชื่นชอบแนวทางนะครับเลขธูปปู่ศรีสุทโธนาคราชนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอ FC พี่น้องทุกท่านมีความโชคดีนะครับกับเลขธูปปู่ศรีสุทโธนาคราชนะครับในงวดวันที่27 กันยายน 64 นะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ